สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ มาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชม บรรยากาศก็เหมือนครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะ แต่วันนี้เราก็มาอยู่ที่ ต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะอยู่กับแอดมินเทพนะทกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันนะท่านผู้ชมเนาะว่า เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วเนาะ ที่ต้นยางนาก็ให้ถูกนะท่านผู้ชม มีใครติดตามแอดมินทั้งสองช่องมั่งท่านผู้ชมเนาะ ที่ต้นยางนาท่านผู้ชมเนาะ ในงวดที่แล้วก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วแอดมินเห็น2662นะท่านผู้ชม6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็น2992นั่นเองนะท่านผู้ชมแอดมินบอกในคลิปแล้วเนาะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ เดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับ ว่าวันนี้เราจะเจอตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะ ขอบุญบารมีเนาะเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณที่นี้เนาะขอให้แอดมินมองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขในงวดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะท่านผู้ชมสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ต้นยางนาเนาะเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณที่นี้นะครับ วันนี้เราก็มาขอโชคขอลาภกับต้นยางนาเนาะ ก็ขอเชิญเจ้าที่เจ้าทางเนาะปรากฏตัวเลขให้ลูกเห็นด้วยนะครับ ไปเห็น2ตัว3ตัวตรงๆเลยนะ ในงวดนี้เนาะจะมาดูด้วยกันว่า จะเห็นเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะเดี๋ยวค่อยๆส่องค่อยๆมองกันดูนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับเดี๋ยวแอดมินจะค่อยๆส่องเนาะ ค่อยๆส่องค่อยๆดูไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเห็นตัวไหนเนาะ เผื่อบางคนเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชม ถ้าคนมีโชคมองไปก็จะเห็นปุ๊บปั๊บเลยนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วแอดมินเห็น2662ที่นี่นะท่านผู้ชมแต่แอดมินบอกว่า6กับ9ตัวเดียวกันเนาะในงวดที่แล้วเนาะ บางทีแอดมินก็สับสนนะท่านผู้ชมเพราะว่า แอดมินทำให้2ช่องเนาะ ไม่รู้งวดที่แล้วแอดมินทำให้ช่องไหนเพราะแอดมินโพสต์แล้วก็คือแอดมินก็จะไม่ได้เข้าไปดูนะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินทำ YouTube อยู่3ช่องนะท่านผู้ชมเนาะบางทีทำไปแล้วแอดมินก็ไม่ได้ย้อนดูนะท่านผู้ชมเนาะบางทีก็ เหมือนงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินไปขอตัวเลขกับไม้พายนะท่านผู้ชม แอดมินก็ได้2992นะท่านผู้ชมที่ไม้พายเนาะ แต่แอดมินก็ลืมว่าตัวเองทำให้ช่องไหนเนาะเพราะมันมี2ช่องเนาะ แต่ผลปรากฏว่าไปทำให้ช่อง คนสองเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ทราบว่าใครถูกกันบ้างหรือเปล่าเนาะใน งวดที่แล้วเนาะ เพราะแอดมินเห็นตัวเลขอยู่4ตัวนะท่านผู้ชมเนาะ9229เนาะในงวดที่แล้วเนาะ ทางช่องคนสองเลขนะครับที่แอดมินขอไว้ให้เนาะ อยากให้ท่านผู้ชมดูทั้ง2ช่องนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า จะได้ตัวเลขมากขึ้นแล้วก็มีแนวทางมากขึ้นนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขอยู่จุดเดียวนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม56ท่านผู้ชมนะนี่เลข5นะท่านผู้ชมอยู่ตรงปลายมือแอดมินเนาะ56นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่าลืม5995 5665ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่นะท่านผู้ชม5665นะท่านผู้ชมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืม9559ไปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ5665 5995นะครับท่านผู้ชมเนาะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ5665นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น5995ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะส่วนด้านบนถัดขึ้นมานะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นเลข35นะท่านผู้ชมนะอันนี้เลข3นี่เลข5นะท่านผู้ชมเนาะ3553นะท่านผู้ชม เอาไป3คู่ชุดสวยๆนะครับจากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ5665 5995 3553นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขให้3คู่ชุดสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ35 53 56 65 59 95นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงขณะนี้เราอยู่ที่ ใต้ต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ